สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้เรามาแบ่งปันนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของการติดตามเนาะเราไม่ทิ้งกันครับต้องบอกว่าโครงการเราไม่ทิ้งกันครับมีการจ่ายเงินเยียวยาต่อเนื่องนะครับแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้นะฮะมีในส่วนของงบประมาณที่เอามาแบ่งปันเพิ่มเติมครับถ้ามีกรณีที่จะได้รับความช่วยเหลือก็สามารถที่จะมีเขาเรียกว่างบประมาณนะฮะในการเตรียมพร้อมไว้นะครับช่วยเหลือสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับ ต้องบอกว่าจาก1ล้านล้านบาทครับในส่วนของ สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเผยครับกู้เงินฉุกเฉินตามพรก.แล้ว 3.1 แสนล้านบาทครับจาก1ล้านล้านบาทครับ ชี้งบประมาณฟื้นฟูเศรษฐกิจ4แสนล้านครับยังเบิกจ่ายได้ราช้าครับ นางแพตริเซียมงคลวนิชครับผู้อำนวยการสำนักบริหารหนี้สาธารณะกล่าวว่าความคืบหน้าการกู้เงินตามพระราชบัญญัติ พรก.ครับกู้เงินฉุกเฉิน1ล้านล้านบาทล่าสุดครับมีการกู้เงินเพื่อใช้สำหรับเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 แล้วครับผม 310,000 ล้านบาทโดยคาดว่าการกู้เงินภายใต้พรก.เงินกู้ในส่วนของงบประมาณเยียวยาจากนะฮะกู้เงินนะครับไม่ถึงจำนวน 6 แสนล้านบาทส่วนงบฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมครับ4แสนล้านบาทครับมีการกู้ใช้เพียง 290,300 บาทเท่านั้นเนื่องจากคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้1ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับพิจารณาโครงการใช้เงินกู้มีความล่าช้ากว่าที่ประเมินไว้ครับ สำหรับวงเงินฮะ 310,000 ล้านบาทล่าสุดเบิกจ่ายเพื่อการเยียวยานะครับที่ได้รับผลกระทบจำนวน 297,315 ล้านรายแบ่งเป็นการเยียวยาประชาชนผ่านโครงการเราไม่ทิ้งกันครับ 5,000 บาทนะฮะระยะเวลานะครับ3เดือนจำนวนครับ 15.17 ล้านรายครับวงเงินอยู่ที่ 159,584 ล้านบาทคิดเป็น 94% นะฮะ ของวงเงินที่ต้องการช่วยเหลือทั้งหมด 170,000 ล้านบาทครับการช่วยเหลือเกษตรกรครับก็เช่นเดียวกันนะ 5,000 บาท 3 เดือนนะครับจำนวนอยู่ที่ 7.46 ล้านรายครับวงเงินอยู่ที่ 114,219 ล้านบาทคิดเป็น 76% เอง ของวงเงินที่จะต้องช่วยเหลือทั้งหมด 150,000 ล้านบาทครับส่วนเยียวยากลุ่มเปราะบางครับวงเงินนะฮะ 20,019 ล้านบาทคิดเป็น 98% ของวงเงินที่จะต้องช่วยเหลือทั้งหมด 20,345 ล้านบาท และการช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3,439 ล้านบาทจ่ายครบ 100% แล้วนะฮะอันนี้ก็คือเป็นการสรุปภาพคร่าวๆว่านะครับโครงการไหนอย่างไรนะฮะแต่ที่น่าสนใจนะครับในส่วนของโครงการนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับ อยู่ที่ 94% เพราะฉะนั้นเหลือต้อง 6% นะครับเดี๋ยวลุยกันต่อรุ้นกันต่อว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับขณะที่การใช้เงินกู้เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมครับ 4 แสนล้านบาทเนี่ยซึ่งคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติวงเงินนะครับให้กับมาตรการการท่องเที่ยวหรือเที่ยวปันสุขจำนวน 22,400 ล้านบาทล่าสุดครับโครงการดังกล่าวเบิกเงินนะครับแล้วอยู่ที่ 290,300 บาทนะครับ โดยคาดว่าจะเริ่มทยอยเบิกจ่ายออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นสุดมาตรการนะครับ วงเงินที่นะครับทางด้านของสบน.นะฮะกู้มานะครับ 310,000 ล้านบาทเนี่ยเพื่อใช้จ่ายโครงการดังกล่าวใกล้จะเต็มแล้วครับจึงได้นะฮะเปิดวงเงินกู้เขาเรียกว่าสำหรับสถาบันการเงินนะครับหรืออีกนะฮะประมาณ 50,000 ล้านบาทโดยกู้มาสำรองไว้อยู่ที่ 10,000 ล้านบาทครับเมื่อร่วมกับนะฮะ พันธบัตรที่เตรียมออกในเดือนสิงหาคมอีก 20,000 ล้านบาทรัฐบาลจะมีเงินนะครับเพื่อจะนำไปใช้โครงการเพื่อสังคมและสาธารณสุขหรือเยียวยาผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับในระยะต่อไปครับผมเพียงพอแน่นอนนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากและก็เรียบเรียงนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของการเยียวยาซึ่งผู้ที่มีรายได้น้อยนะฮะระยะต่อไปก็เตรียมรอนะฮะที่จะมาแบ่งปันเขาเรียกว่าโครงการดีๆนะครับสำหรับผู้ที่มีรายน้อยนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นี้นะครับอันนี้ก็นำมาเรียบเรียงแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลร่วมกันเนาะนะครับแล้วก็มีการสรุปภาพรวมให้พวกเราได้เห็นว่าในช่วงของการนะครับเขาเรียกกู้เงินนะครับเอามาเนี่ยแบ่งเป็นโครงการต่างๆนะครับซึ่งมีมากมายหลายโครงการแล้วก็มีความคืบหน้านะฮะการใช้นะครับในแต่ละโครงการเป็นอย่างไรสรุปเปอร์เซ็นต์ล่าสุดนะฮะที่บอกว่า 100% เนี่ยนะครับในโครงการดังกล่าวนะครับมันมีการใช้เงินไปแล้วนะฮะสุทธิปัจจุบันเนี่ยนะฮะไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้ก็ให้กับพวกเราได้เห็นภาพและที่สำคัญเนาะในระยะต่อไปหรือเขาเรียกว่าระยะที่จะมาถึงนี้ในส่วนของการที่จะต้องฟื้นฟูเกี่ยวกับการเยียวยาผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยนะครับซึ่งก็เตรียมพร้อมในการรองรับสิ่งพวกนี้อยู่เช่นเดียวกันยังไงก็ขอให้ได้นะเขาเรียกว่าการช่วยเหลือกันทั่วหน้าแล้วก็ครบนะฮะในองค์ประกอบที่สำคัญในส่วนของการฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็สังคมเลยทีเดียวนะครับขอบคุณข้อมูลครับไทยรัฐออนไลน์ที่นำข้อมูลนะฮะมาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับช่อง Freedom Channel ผม Kasemsan ผิวแดงต้องรำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับผมสวัสดีครับ